ก็สวัสดีครับ วันนี้ ช่อง ไอ แอนด์ จี นะครับ วันนี้เนื่องจากช่างภาพ ติดธุระนะครับ ก็เลยต้องมาถ่ายคลิปเองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมนะครับ จะทำ เมนูสองเมนูนะครับ นั่นก็คือ กุ้งเทมปุระกับ ชูชีกุ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตลาดนะครับ ไปซื้อ วัตถุดิบนะครับ มาทำ ชูชีกุ้งกับกุ้งเทมปุระนะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าผมจะซื้อวัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับ ก็อย่าลืมสวมแมสด้วยนะครับ เดี๋ยว ไปดูกันเลยครับว่าผมจะซื้ออะไรบ้าง
อ่านะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงตลาดแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมก็จะไปดูวัตถุดิบนะครับ ที่ต้องการนะครับในตลาดครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าผมจะซื้ออะไรกันบ้างครับ ไปกันเลยครับ อ่าครับ ตอนนี้ผมก็ซื้อวัตถุดิบสดเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาซื้อเอ่อวัตถุดิบจากร้านสะดวกซื้อนะครับ เป็นแป้งสาลีกับเอ่อกะทิกล่องนะครับ เอาไปทำเมนูสองเมนูที่เราทำวันนี้ครับ เอ่อเดี๋ยวผมขอตัวไปซื้อหาซื้อก่อนนะครับ
อ่าครับ ผมก็กลับจากตลาดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้วัตถุดิบในการ ทำชูชี แล้วก็ กุ้ง เทมปุระแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูครับวัตถุดิบที่ผมได้จากตลาดมีอะไรบ้างนะครับ
อ่าครับ วัตถุดิบที่ได้จากตลาดนะครับ ก็จะมีโหระพานะครับ ใบมะกรูด แล้วก็ พริกหยวกนะครับ มีแต่พริกหยวกเขียวนะครับ พริกหยวกแดงหมดนะครับ แล้วก็น้ำพริกแกงเผ็ดนะครับ แล้วก็เกลือ กะทินะครับ กะทิกล่อง อันนี้เป็นส่วนของชูชีนะครับ ส่วนอันนี้ก็แป้งสาลีครับ อันนี้เราจะทำกุ้งเทมปุระกันนะครับ ก็วัตถุดิบที่ได้ก็จะมีประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราไป ลงมือทำกันเลยครับ อันนี้เราหั่นพริกนะครับ ก็ หั่นให้มันเฉียงๆนะครับ อันนี้มีดผมไม่ค่อยคม
จริงๆใส่พริกหยวกสีแดงด้วยก็ได้นะครับแต่ผมไม่มีพริกหยวกสีแดงนะครับเดี๋ยวผมจะเอา พริกชี้ฟ้ามาใส่แล้วกันครับ เดี๋ยวมาหั่นแบบนี้แหละแบบนี้แหละ แล้วก็หั่นใบมะกรูดนะครับใบมะกรูดผมหั่นเสร็จแล้วนะครับ ได้ ทางผักทางฝั่ง ขวามือผมนะครับ ครับต่อไปเราจะหั่นพริกแดงนะครับ ก็ไม่ต้องหั่นละเอียดมากนะครับมันจะเผ็ดมากนะครับ หั่นเพื่อเอาไว้เติมแต่งสีสันให้มันสวยงามแค่นั้นเอง ครับเราหั่น หั่นเสร็จแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะไปแกะกุ้งนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ อ่ะครับทีนี้เราก็จะมา ถอดเปลือกกุ้งนะครับ ถอดเปลือกกุ้ง ขาวนะครับ ดึงเส้นออกนะครับ ครับทีนี้เราก็ตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันลงไปนะครับไม่ต้องใส่เยอะมาก โอเคครับใส่ประมาณแค่นี้พอนะครับ ครับ ใส่น้ำมันนะครับรอน้ำมันร้อนหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะใส่น้ำพริกแกงไปผัดนะครับน้ำพริกแกงที่ผมใช้เป็นน้ำพริกแกงเผ็ดนะครับ น้ำพริกแกงใส่น้ำพริกแกงลงไปเจียวนะครับน้ำมันเริ่มร้อนแล้วครับตอนนี้ใช้ไฟ แรงนิดนึงนะครับเดี๋ยวค่อยไปเบานะครับให้น้ำมันมันร้อนก่อนนะครับ อ่าน้ำมันเริ่มได้ที่แล้วนะครับทีนี้ นี่ผมก็ใส่น้ำพริกแกงลงไปครับ ใส่ไปเลย อ่าใส่ไปเลยครับน้ำพริกแกงนะครับ นี้ผมก็จะ เจียว น้ำพริกแกงนะครับ เหมือนกูวิดีโอเลยเนาะ ใช่ใช่ <laughs> โอเคครับ อ่าน้ำพริกแกงเริ่มหอมแล้วครับได้กลิ่นกันไหมล่ะครับ อืมหอมแล้วนะครับทีนี้เราก็ใส่กะทินะครับกะทิที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ พยายามให้มัน ให้น้ำพริกแกงกับกะทิเข้ากันนะครับ อ่าน้ำพริกแกงกับกะทิเริ่มเข้ากันแล้วนะครับ ทีนี้มันข้นไปครับทีนี้ผมจะใส่น้ำลงไปนะครับ ใส่น้ำลงไปครับ โอเค ได้กลิ่นมันไหมล่ะครับมันเป็นกลิ่นที่หอมมากเลยครับ อ่าทีนี้ผมก็จะใส่เครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงนะครับ ใส่เกลือลงไปนะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับประมาณหยิบมือเลยครับใส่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 โอเคครับ ประมาณ ครึ่งครึ่งประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับใส่ไปนะครับ ใส่น้ำตาล ใส่น้ำปลานะครับใส่น้ำปลา ใส่ใส่ ใส่น้ำปลานะครับ ผมว่าใส่น้ำเพิ่มดีกว่าครับ อืม
ดูเชฟนะครับ เชฟทำเยอะมากครับแต่ดู กุ้งนะครับ กุ้งมีเป็นตันเลยครับ
<laughs> แหมอย่าพูดอย่างนั้นสิ ใส่ลงไปครับ
อะไรติดปากเชฟ ฮะ
ครับ
อะไรติดปากเชฟ
โอ้
ขาว
อะไรเนี่ย โอ้กะทิ
เราใช้กะทิของอะไรครับเชฟ กะทิที่ดีต้องเป็นกะทิอะไรครับ
กะทิจากต้นครับ
อืมพูดอย่างนี้สปอนเซอร์ไม่เข้านะครับ
<laughs> กะทิชาวเกาะครับ
อ๋อ
อืมดูดิครับดูดิโอ้ ช่าง อืม รสชาติดี อ้าวนะครับทีนี้เราก็จะใส่ ที่เราเตรียมไว้นะครับ พริกนั่นเองครับใส่ไปเลยครับพริกของเรา นะครับใส่พริกลงไป นะครับพริกที่เราเตรียมไว้ใส่ไปเลยนะครับ โอเค อืมใส่กุ้งที่เราเตรียมไว้ลงไปครับใส่ลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะครับเดี๋ยวกุ้งมันจะสุกจนเกินไปเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยนะครับ อย่าอย่าอย่าทำแรงนะครับเดี๋ยวกุ้งมันจะบอบช้ำครับให้นึกถึง เอ่อสาวๆนะครับต้องนุ่มนวลกับมันหน่อยครับ
Yeah!
โอเคครับกุ้งสุกแล้วครับทีนี้เราก็ นี่เลยครับ ใบมะกรูดครับใส่ใบมะกรูดลงไปเลย ครับความหอมใบมะกรูดที่เราเตรียมไว้นะครับ โอเคครับทีนี้มันสุกมาแล้วนะครับ อืม ครับสีสันสวยงามครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ ครับก็ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ฉู่ฉี่กุ้งทะเลแดงนะครับเทมปุระนี่จะอยู่อีก อี พี นึงนะครับ อี พี ที่สองครับอันนี้เป็น อี พี หนึ่งก็โปรดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิป อี พี ที่สองครับกุ้งเทมปุระครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนครับฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ
อยากให้เธอให้หัวกับฉันต้องเธอไม่เคยไม่มองหน้ากันช่วยล่ำลาในความสัมพันธ์ ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ